สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นข่าวสามาแล้วทุกคนต้องบอกว่าข่าวช้าเด้อพี่น้องแล้วเพราะแอดเพนเองได้นำความมือว่านนี้มาเว้าสู่กันฟังเนาะมือว่านนี้นะคะบอสโจและชาวคณะนะคะพร้อมกันนี่ก็คือได้ไปทำการบวงสรวงศาลแม่ฮันนี่นะคะ และที่สำคัญก็คือไปถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงใหม่นะคะสร้างบ่สมน้องฮัก ซึ่งได้ feat กันกับจินตลาพูนลาภนะคะ จินตลาพูนลาภก็ถือว่าเป็นนักร้องศิลปินดัง ดังระเบิดระเบ้อของประเทศไทยผู้หนึ่งคือกันนะคะ และที่สำคัญก็คือหลายผู้หลายคนก็บอกว่าอีหลาน้อยได้ทำการ feat กับแม่จินข้าวนี่นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่ นาที่จะออกมาแบบสมสมบูรณ์แบบเป็นเรื่องเล่าวที่หลายคนรอคอยนะคะ พี่น้อง เพราะอีหลาน้อยก็คือศิลปินดังในยุคนี้ ได้ feat กันกับศิลปินดังในยุค ที่ผ่านมาและแม่จินเองก็บ่เคยลดละในความดังของเพิ่นเลยนะคะ และที่สำคัญเพิ่นก็เป็นสาวสวยตลอดกาลพร้อมนะคะ พี่น้อง ถ้าบอกว่าไล่อายุอานามแล้วเพิ่นเป็นน้องแอดเพ่นแค่ปีเดียวเด้อพี่น้องนะคะ และที่สำคัญก็คือเพิ่นบอกให้อีหลาน้อยเอิ้นว่าพี่จินกับพ่อประมาณนั้นอีหลาน้อยได้เอิ้นแม่จินว่าพี่จินนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอายุอานามหลายกว่าแม่น้อยอีกด้วยซ้ำนะคะ แต่พี่จินเองเพิ่นก็ยังคงออเตาะอยู่เนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าเป็นตาหักอยู่ยังเป็นสาวอยู่เลยเนาะอ้าวเอิ้นพี่จินก็บ่ถือว่าเป็นเรื่องเล่าน่าเกลียดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเรื่องเล่าตรงนี้ก็คือบอสโจได้นำทัพนำทีมไปแสดง เอ็ม วี เนาะพี่น้องอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่นะคะ <coughs> ขอประทานอภัยพี่น้อง และที่สำคัญก็คือก่อนหน้านี้บอสโจเองเพิ่นก็ได้แสดง เอ็ม วี ของเพลงสาวสำไยใจแตกได้พี่น้อง ซึ่งบอสโจเองก็ได้ร่วมทำการแสดงเช่นกันกับเพลงนี้ แต่เพิ่นรับบทเป็นนางเอกนะคะพี่น้อง เป็นนางเอกช่วง ท้าย ของ เอ็ม วี นะคะ ช่วงท้ายของเพลงนะคะ พี่น้องจึงได้ค่อยย้อนรับชมได้นะคะ สาวสำไยใจแตกบอสโจเปลี่ยนแล้วตอนนี้นะคะ เปลี่ยนจากนางเอกเป็นพระเอกเด้อบาดนี้พี่น้องนี่แหละสำหรับเพลงนี้สร้างบอสมน้องฮักบอสโจแสดงเป็นพระเอกเด้อพี่น้องนะคะ และที่สำคัญก็คือจังสี่ล่ะ มีพอเอิ่นว่าเป็นพอเจ้าของวงนะคะ เป็นพอวงนะคะไผก็เอิ่นพ่อโจพ่อโจนะคะ แต่จริงๆแล้วพ่อโจบ่ได้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาฮักตาแพงเด้อสมมาตร บอกว่าสมมาตรผู้นำและที่สำคัญก็คือยังเป็นพระเอกหนุ่มเอิ่นว่าบ่าวโจได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้แสดงเป็นพระเอกนะคะพี่น้องตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสมบูรณ์ด้วยดีนะคะเป็นการถ่ายทำอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ขอปิดทางเคิงหนึ่งเลยเคิงเล่นหนึ่งเล่นเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดีและช่วงท้ายนะคะพี่น้องเพิ่นก็มีการจับคู่ป่องจับเอิ่นไว้เลย จับปิ่งป่องเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็ถือว่าได้ ได้ ตัวเลขนะคะถือว่าเป็นตัวเลขถ้าบอกว่าไปศาลแม่ฮันนี่ก็สิมี ทั้งคู่ปองทั้งปิ่งป่องทั้งจุดธูปเนาะพี่น้องเนาะพ่อโจก็ได้มีการจับปิ่งป่องและที่สำคัญแม่หน่อยมีการจุดธูปจังไดเสียกับฝากให้หลายๆคนหลายท่านได้ย้อนไปเบิ่งกับคลิปเก่าๆเพิ่นนำคลิปเต็มเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ก็ถือว่ามื้อนี้แอดเพ็ญมาเว้าให้ฟัง เรื่องเล่าวของบอโจ บอโจเปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเพิ่นเปลี่ยนจากนางเอกเป็นพระเอกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะได้นำมาฝากมาตอนกันนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของความสวยความงามนะคะอีหลาน้อยเองก็ได้ฟิตนะคะถือว่าได้ร้องเพลง featuring กันกับแม่จินตลาพูนลาภโอ้พี่จินตลาพูนลาภนะคะมาในเพลงสร้างบ่สมนองหักเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็สิปล่อยเพลงนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่สิฮอดนี้นะคะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับอีหลาน้อยและพี่จินก็แล้วกันนะคะก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะเอาไปลงช่องใดได้ยินว่าสิเอาไปลงช่องของพี่จินตลาเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านใดที่เขามารับชมนะคะแล้วก็ขอความกรุณากดติดตามกดไลค์และที่สำคัญก็คือกดคอมเมนต์เข้ามารัวๆเด้อพี่น้องเด้อแสดงความคิดเห็นใดนะคะกับการที่บอสโจเปลี่ยนไปนะคะจากนางเอก ของเพลงหนึ่ง กลับมาเป็นพระเอกของเพลงนี้นะคะพี่น้องและที่สำคัญนะคะก็ขอฝากแชร์ออกไปเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ เด้อพี่น้องเด้อฝากแชร์ออกไปนะคะและท้ายคลิปนี้นะคะก็ได้รับแอดเพนได้รับความกรุณาจากบอสโจนะคะเพิ่นได้มาฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะก็คือเป็นคลิปที่แอดเพนเอามาลงต่อจากท้ายคลิปนี่แหละนะคะเชิญติดตามรับชมและก็ขอบบุญขอบคุณไปทางบอสโจนะคะเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะจังใดเจียกะขอให้ทุกท่านติดตามรับชมและเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่ ค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
A B C
A B J
โอ้ A B C ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ